สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เรามีท่าออกกำลังกาย หรือท่าบริหารในผู้ป่วยที่มีข้อเท้าพลิกหรือข้อเท้าแพลงมาฝากกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าท่าออกกำลังกายจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ตั้งท่าแบบนี้เลยนะคะ นั่งท่ากึ่งคุกเข่านะคะ ขาท่านที่ข้อเท้าแพลงนะคะ ก็คือด้านขวา เราจะตั้งฉากไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นแบะขาออกนิดนึงนะคะ แล้วโยกตัวไปข้างหน้าเพื่อให้ข้อเท้าขยับเหมือน เอ่อ กระดกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิม จากนั้นบิดเข้าด้านในนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อย จากนั้นโยกไปด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็กลับมานะคะ ท่านี้จะช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อข้อเท้านะคะ ทำไม่ต้องค้างนะคะ ทำสลับไปสลับมา โดยต้องสังเกตอาการด้วย ไม่ให้ทำถึงมีอาการเจ็บนะคะ ให้แค่รู้สึกตึงๆ หรือรู้สึกว่าข้อเท้าขยับก็พอนะคะ
ท่าต่อมานะคะ เราจะมีการใช้อุปกรณ์กันเล็กน้อยนะคะ โดยอุปกรณ์แรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนโฟมโรลนะคะ ใครไม่มีก็เป็นผ้านะคะ วางให้ข้อเท้าเราเลยนิดนึงนะคะ จากนั้นข้างที่เราใช้ออกกำลังกายเนาะ ให้มีตัวยางยืดนะคะ หรือเชือกมาพันแบบนี้ไว้นะคะ โดยตั้งท่ายังไงคะ ให้เอาขาเอาขาอีกข้างนึง นี่ค่ะ ไขว้ กันแบบนี้ ใช่ แล้วก็ยืดใช้มือตัวนั้นนะคะ ออกแรงช่วยดึงนิดหน่อยนะคะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆนะ หมุน อ่า ข้อเท้าเราเข้าแบบนี้ ค้างไว้นับสิบแล้วผ่อนค่ะ แล้วก็หมุน อย่างนี้นะคะ ก็จะเกิดแรงต้าน ทำให้มีการเพิ่มความแข็งแรงของตัวข้อเท้าเราได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเพิ่มความแข็งแรงในการบิดข้อเท้าออกนะคะ เราก็จะตั้งท่าแบบนี้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆค่ะ บิดปลายเท้าเราออกแบบนี้ แล้วก็กลับเข้ามา ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาเนาะ ค่อยๆทำนะคะ
ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในการกระดกข้อเท้าแล้วก็ถีบปลายเท้าลงนะคะ ก็คือ พันผ้ายืดไว้อย่างนี้นะคะ ยางยืดไว้แบบนี้เนาะ จากนั้นกระดกข้อเท้าขึ้น แล้วก็ถีบลงนะคะ ต้านกับยางยืดนะคะ กระดกข้อเท้าขึ้น ถีบข้อเท้าลง แบบนี้นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ที่ไม่เจ็บนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อข้อเท้านะคะ ก็คือยืนบนอุปกรณ์นี้เลยนะคะ จากนั้นหมุนข้อเท้าค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็อาจจะหาอุปกรณ์ที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ พยายามหมุนข้อเท้าไปมาแบบนี้นะคะ ทำเท่าที่ไหวไม่ให้เจ็บนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเท้านะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงของข้อเท้านะคะ ก็คือใช้ลูกตุ้มน้ำหนักนะคะ หรือว่าเอ่อน้ำหนักขวดน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ วางที่เข่านะคะ จากนั้นหาหมอนหรือผ้ามารองแบบนี้นะคะ ข้อเท้าอยู่ในลักษณะตรงก่อนนะคะ จากนั้นค่อยๆเขย่งปลายเท้าขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงช้าๆอ่าจนรู้สึกตึงที่น่องนะคะ จากนั้นเขย่งขึ้น แล้วก็กระดกลงช้าๆค่ะ แบบนี้นะคะ ทำซ้ำ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ ทำวันละ สามถึงห้า เซตค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าเพิ่มการรับรู้ของข้อต่อนะคะ ขั้นตอนแรกจะยืนต่อเท้านะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เป็นลูกตุ้มน้ำหนักหรือว่าขวดน้ำก็ได้นะคะ กางแขนออกนะคะ ถือไว้หนึ่งมือแล้วก็กางแขนออก จากนั้นสลับมาอีกข้างหนึ่งค่ะ พยายามยืนทรงตัวให้อยู่นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ทำวันละ สามถึงห้า เซตค่ะ ยืนทรงตัวให้ได้นะคะ
ไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ แอทบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ